อำนาจอยู่ในมือท่านเลยค่ะ ประยุทธ์และป้อมนะคะ อย่าห่วงแต่แก้กฎหมายจราจร นั่งในแคปไม่ได้ นั่งในกระบะไม่ได้นะคะ ตอนนี้ให้แก้เรื่องยาเสพติดให้จริงจังค่ะ อย่านั่งบายนอนบายหลับบายอยู่นะคะ ถ้าว่าทำอะไรไม่ถูกก็โฟนอินไปหาทักษิณเลยค่ะ นะคะ มีแฟนแล้วยัง หนูยังเป็นเด็กอยู่เลย ไม่มีแฟนที มีได้แล้ว ฟังให้ดีนะ คนหญิงหันถ้าว่าหวานมากอันปิหิดเดียว อ๋อ แต่ว่าถ้าหวานเนี่ยหิดหนึ่งเนี่ย ปิมันจะพูน ปิพูน แต่ว่าถ้าควันเนี่ยทูนเนี่ย เช็ดหล่อ ถ้าควันทูนเช็ดหล่อมัน <laughs> นี่ลุงเหวาเป็นคนที่ไหนอ่ะ อ๋อ ลุงเหวาเป็นคนท่าศาลา ถึงบ้านของเมียลุงเหวาอยู่ที่ไหน บ้านเมียอยู่ที่ย่ำหัวเข็ด ถึงลุงเหวาทำงานไหนอ่ะ เปิดอู่ซ่อมรถ ซ่อมที่ไหนนุ้ยได้ไปซ่อมมั่ง ก็เปิดอู่อยู่ที่ย่านหัวเพชร ที่ไหนวะ ย่านหัวเพชร หน้าวันนี้นะที่เป็นคนที่เชือนเมียเผ็ด <laughs> ไอ้เชือนเมียเผ็ดก็ชอบ อันนี้ระวังตกลูกขวานฟัดเผ็ด ว่าลุงเหวาที่แหลงพันนี้นะลูกไขนะ แต่ว่าลุงเหวานี่เป็นคนธรรมะธัมโม พุทธัง อนิจจัง สัจจัง สัจจังกับป่าตะวันแหละ สัจจัง <laughs> แต่ก่อนนุ้ยเคยเห็นลุงเหวาไปอยู่วัด ลุงเหวาอยู่ตั้งหลายปี ไปอยู่ธรรมดาที่บวชถึงได้บวชไหมอ่ะ กาว่าไม่ได้บวช เจ้าอาวาสสึก ไปอยู่ 2 ปีถึงลุงเหวาได้ไหรมั่ง ก็ได้กับแม่ชีสองหน <laughs> ลูกไขฟังให้ดีนะ สมมุติว่าลูกไขโตขึ้นมา ได้แต่งงาน สินสอดเท่าใดลุงเหวาไม่ว่า งานแต่งที่ใหญ่โตโลกังหรือเล็กก็ลุงเหวาไม่ว่า แต่ชีวิตหลังแต่งงานนี่มันสำคัญ อ๋อ เพราะว่าเราจะต้องอยู่กับเมียยาวๆ เข้าใจไหม ครับ ถ้าว่าเมียอารมณ์ตึง เราก็ต้องหย่อน ครับ ถ้าว่าเมียหงุดหงิด ผัวก็ต้องหย่อน ครับ แล้วเดี๋ยวมันก็ได้ลูก แต่ทำไมได้ลูกอ่ะ หย่อนตรงไหนอ่ะ ก็หย่อนลงในเมียแน่ <laughs> นุ้ยที่รับเดินแล้วเดี๋ยวแม่เรียก เดี๋ยวจ้า ลุงเหวาธุระไร รู้ไหมว่าลุงเหวานี่แต่แรกเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ สอนภาษาอังกฤษดู มันแหละ แต่ว่านี่ตอนนี้ไม่ได้เป็นครู ไหนลุงเหวาที่สอนภาษาอังกฤษ คำว่าแม่ ภาษาอังกฤษ mommy พ่อ daddy ถ้า daddy ตากถ้าเค็ม ถ้าย่า ตายแล้วนี่ ย่าไม่มีแล้ว หลับแล้ว แล้วแรกโควิดยั่วๆ ก็ไม่ได้ไปไหน อยู่แต่เรือน หายโควิดแล้วก็กูยังไม่ได้ไปไหน อยู่แต่เรือน แล้วเธอก็ไม่ไป เมื่อไปไหนมันต้องมีเบี้ยละเท่ง โควิดยั่วๆ นู่นมันตกแกรกๆ ไม่ได้ไปไหน พอโควิดไม่มีมันแป้งแกรกๆ แล้ว ไม่ได้ไปไหนเหมือน ลำบาก กูจ้องแจ้งจ้องแจ้ง เดี๋ยวนี้อารมณ์ไม่ดีนี่ มึงไม่ได้เกลียด แต่ที่มึงหงุดหงิดก็คือว่ามึงไม่มีตังค์ จ้านะมันน่าไปเที่ยวดิสโกเธคนู่นเท่ง บายใจนี่ ไป กูเลี้ยง แต่ว่าไม่ได้พาบัตรประชาชนมาแล้ว ถึงปรับลบเลื่อนไปตามเมียแล้ว ปัญหาแล้ว แต่ว่าบัตรประชาชนไม่ได้เอา เขาไม่ให้เข้า ไม่ให้เข้าแล้วเอาแกง เอาเหลี่ยม ไม่ให้เข้าแล้วเอาแกง ได้ชวนมึงแล้วบายใจนี่เท่ง เพื่อนไม่ต้องมีมาก มีสักคนนี่ที่รู้ใจกัน แล้วบายใจ มีความสุข พันนั้นแล้ว จริงๆ กูว่าวันนี้ว่าเราไปหลาดสิชล ไปหาน้องดาว ดาวไหนนี่ ดาวแม่ค้าขายหนมหวานในหลาดสิชล หลาดร้อน ดาวมันของสูงแล้วมึง ดาวสูงแต่ว่าผ่อนน้อย เอาแต่วันนั้นไป มา สวัสดีน้องดาว
สวัสดีค่ะพี่เท่ง
น้องคะ
ค่ะ
คือพี่คนตรงๆ
ค่ะ น้องก็ชอบคนตรงๆ
ของกูกดนับแล้ว
ไอ้ไรคะพี่เท่ง
ไม่ทราบว่าน้องมีผัวแล้วยังคะ
อ๋อ ผัวก็เคยมีนะ ก็คนเราก็เคยผ่านผัวมาก่อน แต่เขาว่าถ้าผัวนอกใจก็อย่าร้องไห้ฟูมฟายนะคะ คืออย่าไปใส่ใจเอามันไร้ค่า เอาเวลาไปแต่งหน้าทารูทหาผัวใหม่ดีกว่า จริงไหมคะพี่เท่ง
ครับ <laughs> นี่น้องขายแต่หนมหวานอยู่บ่ มีข้าวแกง กวางตุ้ง ก๋วยเตี๋ยวเลย พี่กิน พี่พอดีพี่เหนื่อย
อ๋อ พอดีข้าวแกงก็มีนะคะพี่ขา พี่ที่กินข้าวแกงไรบอกได้นะคะ น้องๆ นี่เป็นเชฟมือหนึ่งจากเกาหลีนะคะ
โอ้ นี่เชฟมือหนึ่งค่ะ แล้วที่ก่อนน้องไปอยู่ที่อิตาลี 20 ปี ไปทำไรน้อง ไปปลูกข้าวโพด เอา แล้วเกี่ยวอะไรกับขายข้าว
เอา มีแหละ ไปเรียนวิชาเยอะแยะค่ะ
อ๋อ วันนั้นเอาเกาเหลามาหนึ่งถ้วย
ค่ะ เกาเหลานี่น้องไปเรียนถึงเกาหลีเลยนะคะ
ว่าเรียนถึงเกาหลีค่ะ เกาเหลาขั้นเทพ
เอาเมนูอะไรคะ
เรามาให้เกาเหลา
เอาพี่ปราบ
เรามาแล้วว่าอยากขายกับคนชาย เกาเหลา
ใช่เหรอ
เกาเหลา
Peekaboo.
กูขายเอง
แต่ว่าไม่ผัวจริง หกแล้ว เออ
อีฉันเลยก็ฉันเลย ฉันกับเรากันไหน ถ้าไม่ฉันก็อย่ามานั่งในกี่ร้าน เมียเราให้ติดอยู่ในห้องแล้ว หน้าที่เรา คนชายๆ เราไม่ให้ขาย เราให้ขายแต่กับคนหญิงๆ
หึงกันหน่อยมุกวง
ฉันเลยฉัน
ก็มีแกงไร
แกงไรไม่มี แต่ว่าแกงอื่นมีทันที
ก็แกงปลาดุกยังไหม
แกงปลาดุกก็มี
จานเท่าใด
จานเท่าเนี้ย
ว่าจานนั้นเท่าใด
ก็ว่าจานเท่าเนี้ย
ว่าราคา
อ๋อ ราคา ถ้าจานเล็ก 50
ถ้าจานใหญ่
จานใหญ่ก็ 50
แต่ใช่เหมือน
เปลี่ยนแต่จาน แต่ว่าข้างในเท่าเดิม
ก็ถ้าพันนั้นก็เอาปลาดุกผัดเผ็ดหนึ่งจาน
ปลาดุกนั้นมี
ปลาดุกผัดเผ็ดหนึ่งจาน
ปลาดุกนั้นมี แต่ว่าผัดเผ็ดนั้นไม่มี ยังแต่ปลาดุก
ว่าเอาปลาดุกผัดเผ็ดหนึ่งจาน
ว่ามีแต่ปลาดุก ผัดเผ็ดไม่มี
กูว่าเอาปลาดุกผัดเผ็ดหนึ่งจาน
ว่ามีแต่ปลาดุก แต่ว่าไม่มีผัดเผ็ด
ก็ว่าปลาดุกผัดเผ็ด ไม่ใช่เป็ด เออ ไม่กินแล้ว หลับเพลินวะ มีก้อยโกกากับเรา กาจีจิมิ มึงวังนะ มุกวงนะ